สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ เรื่องของการขายสโมสรนี่ก็ยังคงลากยาวกันไปนะครับตระกูลเกรเซอร์บอกว่าจะมีการตัดสินใจกันภายในสัปดาห์นี้ เราก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะฝากไปบอกกับว่าที่เจ้าของสโมสรใหม่ เวลาเข้ามาคุมทีมเนี่ยเวลาเข้ามาบริหารทีมเนี่ยควรที่จะมีการปรับปรุงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ สิ่งหนึ่งที่เราเดินทางมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็คือเรื่องของเอริกเทนฮาก ยังไงก็คงจะไม่มีใครไปแตะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเอริกเทนฮากก็จะได้คุมทีมต่อไปอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ว่ากระบวนการอื่นๆล่ะครับ สิ่งที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพสนามนะครับ เรื่องของสนามฝึกซ้อม อันนี้คริสเตียโนโรนัลโดเขาเคยออกมาบอกนะครับว่าโหเขาออกจากแมนยูไปตั้งกี่ปี กลับมานี่สภาพเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแมนยูจะต้องมีการพัฒนาในส่วนนี้ ทีมใหญ่ๆนะครับ อย่างถ้าในพรีเมียร์ลีกพวกแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ หรือว่าพวกทางด้านลิเวอร์พูลอะไรเนี่ยสเปอร์เนี่ยดูดิเขามีการพัฒนาในเรื่องนี้ตลอดครับ แต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ไม่ค่อยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย นี่ไม่ต้องไปพูดถึงทีมใหญ่ๆในยุโรปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เรื่องเงินงบประมาณในการซื้อนักเตะอันนี้ไม่ต้องสงสัยครับ นี่คือเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆครับเงินมันสามารถที่จะซื้อความสำเร็จได้ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามันก็คือเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญ ใครจะว่ายังไงก็ตามนะครับ ก็ต้องมีเงินอัดฉีดให้กับผู้จัดการทีมครับ ให้กับโค้ชในการที่จะหานักเตะที่ตัวเองต้องการเข้าสู่ทีมได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะโยนทุกสิ่งทุกอย่างไปให้โค้ชนะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะบอกต่อไปครับ ควรที่จะมีคนที่เข้ามาดูแลเรื่องการบริหารจัดการทีมในส่วนนี้ ในเรื่องของการซื้อขายนักเตะไม่ใช่มีอะไรก็โยนให้โค้ชโยนให้โค้ชนะครับ อย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ขออนุญาตยกแมนเชสเตอร์ซิตี้เยอะนิดนึงครับ เพราะว่าเขาประสบความสำเร็จ เป๊ปนี่คือไม่ต้องมาภาวะพะวงเรื่องของการซื้อขายนักเตะเลยนะครับ หน้าที่ของเขาคือคุมทีมบริหารทีมนะครับ จัดการกับนักเตะที่มีอยู่ในทีม มันถึงออกมามีประสิทธิภาพได้ดีที่สุดแบบนี้ไงครับ แต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่ครับ ดูแบบว่าผู้จัดการทีมนี่ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเอง ซึ่งมันเกินไปครับ มันเกินความสามารถของคนคนหนึ่งจะทำได้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในการบริหารในส่วนนี้ด้วย รูปแบบองค์กรสมัยใหม่นี่คือเป็น one man show ไม่ได้แล้วนะครับ จะต้องมีคนที่เก่งๆ หลายๆ คนมาทำงานร่วมกันครับ คนที่มีความสามารถในแต่ละแขนงเนี่ยมาทำงานร่วมกันทีมจึงจะประสบความสำเร็จได้ อันนี้ต้องฝากบอกไปที่ว่าที่เจ้าของสโมสรใหม่ด้วยนะครับ ว่าให้มาช่วยดูแลในส่วนต่างๆ เหล่านี้ด้วย เจดอนซานโชนี่มาเรื่อยๆนะครับล่าสุดเป็นทางด้านไบรตันแม่นี่ก็ต้องการอยากจะได้เจดอนซานโชนะแม่แสดงว่ายังขายได้อยู่นะครับชื่อเสียงของเจดอนซานโชนี่และหลายทีมยังคงมองว่าเป็นนักเตะที่มีคุณค่าอยู่นะครับ ไบรตันนี่ได้ไปเล่นในศึกยูโรปาลีกฤดูกาลหน้าครับตามรายงานข่าวบอกว่าพวกเขาเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนแรกนี่สเปอร์นี่บอก ห้าสิบ ล้านนะครับแต่ว่าไบรตันนี่กล่าวว่า สี่สิบห้า ล้านครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรล่าสุดนะครับที่ให้ความสนใจอยากจะได้ตัวปีกวัย ยี่สิบสาม ปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนนี้ครับ ไบรตันนี่ก็เพิ่งจะขายทางด้านแม็กลิสเตอร์ไปอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วก็พวกเขาเตรียมจะปล่อยทางด้านไคเซโดออกจากทีมอีกหนึ่งคนครับเป้าหมายหลักๆของไคเซโดนี่อาจจะเป็นทางด้านไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ได้นะครับ จริงๆแล้วก็อยากให้อาร์เซนอลนี่ไปเซ็นกับทางด้านไคเซโดไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเสร็จแล้วพอเซ็นไคเซโดพวกเขาก็คงจะไม่สามารถไปคว้าตัวเดแคนไรซ์ได้แพงจนเกินไปครับนักเตะสองคนลงทุนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านนี่แหมมันเยอะเกินไปครับ อาร์เซนอลนี่ต้องเลือกแค่คนใดคนหนึ่งนะครับระหว่างทางด้านไคเซโดกับเดแคนไรซ์นี่คือตามที่สื่อเมืองนอกเขาคาดการณ์กันเอากลับมาที่ของเจดอนซานโชบ้างนะครับ แมนยูนี่ยังไงก็พร้อมจะปล่อยซานโชออกจากทีมนะครับดูแล้วนี่น่าจะเป็นทางออกที่ดีกับทุกๆฝ่ายครับทั้งสโมสรเองแล้วก็ทั้งตัวนักเตะด้วย ไบรตันเคยเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีราคาค่าตัวแพงที่สุดก็คืออยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ตอนนั้นไปซื้อเปโดรนะครับปีกของทางด้านวัตฟอร์ดเข้ามาสู่ทีมถ้าหาก แมนยูยอมขายเจดอนซานโชให้กับไบรตันราคาค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์นี่ก็จะเท่ากับเป็นสถิติใหม่ของไบรตันเลยนะครับ แฟรงกี้เดอจองได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในหลายๆประเด็นนะครับแล้วก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มีข่าวนะครับว่าในซัมเมอร์นี้เขาอาจจะได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้หลังจากที่เมื่อปีที่แล้วนี่ก็โหลากยาวกันมาร่วมๆสามเดือนได้มั้งสุดท้ายแล้วก็อยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปนะครับแมนยูก็ไปเอาทางด้านคาซิมิโร่มา การให้สัมภาษณ์ล่าสุดของเขานะครับเขาบอกว่าผมรู้ดีอยู่แล้วว่าผมต้องการที่อยากจะอยู่กับสโมสรบาร์เซโลนา ผมไม่มีความกดดันเลยนะครับเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วและอย่างหนึ่งผมก็เพิ่งจะมีการขยายสัญญาต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมสามารถที่จะ control ทุกสิ่งทุกอย่างได้ผมสามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวของผมเองผมไม่ได้รู้สึกวิตกกังวลแต่อย่างใดทั้งสิ้นถึงณตอนนี้ผมยังรู้สึกดีอยู่กับสโมสรบาร์เซโลนาและผมคาดว่าผมจะยังคงลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ต่อไปในฤดูกาลหน้า บอกไงครับว่าเคสของเฟรงกี้เดอจองนี่ล้มเลิกไปนะครับ คือกี่ครั้งกี่ครั้งนี่ก็เขาก็แน่วแน่นะครับว่าเขาจะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไป เชลซีนี่แจ้งราคาค่าตัวของทางด้านเมสันเมาท์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับทราบแล้วนะครับโดยรอบนี้พวกเขาต้องการอยากจะได้ค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่สามารถที่จะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับมิดฟิลด์ของสิงห์บลูเชลซีได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอแค่การสรุปตัวเลขกับสิงห์บลูเชลซีเท่านั้นเองครับ กำลังจะหมดสัญญานะครับในซัมเมอร์หน้าแมนเชลซีดีก็เรียกว่า สุดๆเหมือนกันนะนะครับคือถ้าไม่ขายตอนนี้นี่ฤดูกาลหน้าทางด้านเมสันเมาท์นี่ย้ายออกจากทีมแบบฟรีๆนะครับอายุน้อยด้วยพวกเขาจะไม่ได้เงินเลยนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ยังอุตส่าห์แบบเล่นไม้แข็งครับยังคงยืนกรานเหมือนเดิมนะครับว่าเจ็ดสิบล้านปอนด์แม้แต่ว่าเจ็ดสิบนี่ก็ยังคงสูงกว่าตัวเลขที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งเอาไว้เชลซีรู้ครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยากจะได้เมสันเมาท์มากๆไม่อย่างนั้นนี่แมนยูคงไม่ส่งข้อความไปบอกเมสันเมาท์หรอกนะครับว่ากำลังดำเนินการอยู่ให้อดทนรออีกนิดนึง แกรี่เนวิลนี่ได้ออกมาบอกเอริกเทนฮากนะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เจ๊งแน่ครับถ้าไม่เสริมสองตำแหน่งนี้ก็คือผู้รักษาประตูแล้วก็ศูนย์หน้าคนใหม่ครับ จริงๆแล้วนี่เราก็ต้องการจะได้นักเตะในตำแหน่งอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งมิดฟิลด์ครับในตำแหน่งฟูลแบ็กแต่ว่าแกรี่เนวิลบอกนี่คือสองตำแหน่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยากจะได้มากที่สุดครับในตลาดการซื้อขายรอบนี้ เขาบอกนะครับว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมีทั้งเซ็นทรัลฟอร์เวิร์ดและก็ผู้รักษาประตู เขาพูดถึงผู้รักษาประตูนะครับอย่างเกมที่รอบชิงชนะเลิศศึก เอฟ เอ คัพพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาบอกว่าจริงๆผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากหรอกนะแต่ว่าลูกที่สองจริงๆแล้วมันไม่ควรที่จะกลายเป็นประตู ดาวิดเดเคอาเขาเคยมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากๆกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ fantastic มากๆแต่ว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีคนอื่นก้าวขึ้นมาเป็นหมายเลขหนึ่งแทนที่เขาเขาควรที่จะต้องถูกท้าทาย นอกจากนี้ก็ยังได้พูดถึงนักเตะคนอื่นๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ระบุชื่อนะแต่บอกมีมีบางคนนะครับเขาบอกว่า นักเตะเหล่านี้เนี่ยอยู่กับทีมมาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ไม่เคยที่จะทำได้ตามมาตรฐานของทีมเลยแต่ว่าพวกเรามักจะคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวสุดท้ายพวกเขาก็ทำได้แต่จริงๆแล้วมันไม่เคยเกิดขึ้น เอริกเทนฮากเข้ามาเขาสามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมได้เขาสามารถที่จะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศบอลสองถ้วยสองรายการจบในอันดับที่สามของลีกทั้งๆที่นักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บด้วย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าลงแข่งขันเยอะมากๆนะครับมีเกมหลายๆเกมเนี่ยที่เราจะต้องลงเล่นครับ มันอาจจะเป็นข้อผิดพลาดสำหรับพวกเขาแต่ว่าจริงๆแล้วนักเตะเหล่านี้นี่เคยอยู่มาตั้งแต่ในยุคของโอเล่แล้วถามว่าเขาเหล่านั้นสามารถที่จะก้าวไป next step ได้ไหมไม่พวกเขาไม่สามารถที่จะก้าวไปสเต็ปถัดไปได้เลยเพราะฉะนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะเหล่านี้ ไม่ได้ระบุชื่อนะครับว่ามีใครบ้างแต่โอเคอะน่าจะเดากันได้ไม่ยากนะครับนักเตะที่อยู่กับทีมมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ในยุคของโอเล่หรืออาจจะถอยหลังกลับไปกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วก็ไม่เคยทำตามมาตรฐานที่แฟนปีศาจแดงคาดหวังเอาไว้ได้เลยครับ ตอนนี้ก็คงจะจามกันเป็นแถวๆนะครับนักเตะแมนยูตอนนี้อยู่ๆก็เป็นหวัดขึ้นมาเลยครับเจอคำพูดของแกรี่เนวิลเข้าไปชุดนี้ครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ